ตื่นสายอีกแล้ว ลมเย็นๆพัดผ่านใบหน้านี่แบบโอ้มีความสุข และนี่นะครับที่พักของเราที่ปางอุ๋งโฮมสเตย์บ้านลุงนะอยู่ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่กางเต็นท์ด้านในเนาะและนี่นะครับที่พักของเราคือโฮมสเตย์บ้านลุงนะที่ปางอุ๋งนะนี่ ห้องน้ำในตัวด้วยนะของเราพักห้องเบอร์ห้านะครับเดี๋ยวมาดูห้องพักของเรากันนี่โอ้โห กว้างอยู่นะสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยมีมุ้งให้กางตอนกลางคืนด้วย และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ปางอุ๋งเรียบร้อยแล้วนี่บรรยากาศยามเย็น
ชิมได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่ตรงลานกางเต็นท์ด้านในนะครับแล้วก็จุดถ่ายรูปโอเคไปกัน
Never thought that we'd go this far.
และมาที่นี่นะครับก็จะต้องมานั่งแพนี่ก็คือเราจะต้องใส่ชูชีพก่อนลงแพเนาะนั่งได้ไม่เกินสองท่านลำละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนั่งได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะนี่เขาก็จะพาเราพายไปนู่นเลยเห็นปะชมวิวธรรมชาตินู่น คือเป็น signature ของที่ปางอุ๋งเนาะถ้าเกิดใครมาก็ต้องมานั่งแพนิดนึงเนาะไม่งั้นเดี๋ยวจะเหมือนกับว่าเรามาไม่ถึงส่วนของเรามาช้าแล้วเดี๋ยวค่อยนั่งพรุ่งนี้ภาวนาว่าขอให้พรุ่งนี้มีหมอกโอเคครับก็เดี๋ยวกำลังจะไปติดต่อนั่งแพนะครับนี่เราจะขึ้นแพตรงนี้เนาะนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งแพนะครับแล้วก็พาชมวิวธรรมชาติเนาะโอเคปะ
เรามาช้าแล้ว เดี๋ยวค่อยนั่งพรุ่งนี้
นี่แล้วตอนนี้นะครับเราก็ล่องแพออกมาแล้วนี่ แล้วบรรยากาศนั่งแพนะครับชิลมากๆเลยอ่ะ โอ้ยลมเย็นๆพัดผ่านใบหน้านี่แบบโอ้ยมีความสุข นี่วิวธรรมชาติ โอ้ย สวยบอกเลยมาปางอุ๋งเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยชัดๆเลย คนมากางเต็นท์เยอะมากๆ แล้วก็พายนั่งแพจนครบครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะนี่แพก็จะพาเรากลับมาส่งที่เดิมแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับที่พักนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะรีบมาต่อคิวเลยตั้งแต่หกโมงเช้าภาวนาว่าขอให้พรุ่งนี้น้องหมอกมาตามนัดนะครับเพราะวันนี้เราแห้วที่บ้านรักไทยไปแล้วรอบนึงเนาะโอเคแล้วมาที่ปางอุ๋งนะครับนี่ครับเราจะเจอน้องหงด้วยนะเราสามารถซื้ออาหารแล้วก็มาถ่ายรูปกับน้องได้โอเค และนี่นะครับเซตหมูกระทะของเราที่ปางอุ๋งนะครับคือเราสั่งมาเป็นเซตเลยเซตละสามร้อยบาทนะครับก็จะเป็นชุดหมูอันนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะย่างคือสามารถกินหน้าห้องเราได้เลยอะ่ะแล้วก็นี่น้ำจิ้มมาแบบเยอะมากหมูหอมโอเคเดี๋ยวเรากินหมูกระทะกันครับแล้วก็นอกจากชุดหมูกระทะนี่นะ ก็จะมีอันนี้ด้วยซี่โครงหมูน้ำจิ้มแจ่วสมุนไพรสุดๆตามด้วยนี่ยำวุ้นเส้นคือคืนนี้เรากินกันเปรมเลยคือของทุกอย่างเราสามารถสั่งมากินหน้าที่พักเราได้เลยนะครับนี่ โหดูดิ คือแบบมันฟินมากแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปถ่ายรูปถ้าเกิดว่าต่อคิวนั่งเรือได้เราก็จะนั่งแต่ไม่รู้ว่าเราจะได้คิวหรือเปล่าโอเคครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน และเช้านี้ครับเราก็กำลังจะพาไปถ่ายรูปแล้วก็เราเหมือนเดิมครับตื่นสายอีกแล้วไปไปกัน feel บรรยากาศนี่คือแบบเหมือนเราอยู่ต่างประเทศเลยอะแต่งตัวมาแบบให้ครบธีมเลยนะเอาแบบว่าให้ถ่ายรูปแชะแชะสวยเหมือนเราแบบวิวอยู่ต่างประเทศอยู่สวิตเซอร์แลนด์จริงมันสวยมากๆเลยแล้วเดี๋ยวจากจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นเลยตรงลานกางเต็นท์กันโอเคครับไปรีบไปแต่เสียดายวันนี้น้องหมอกไม่มาตามนัดแล้วบอกเลยปางอุ๋งเราครั้งเดียวไม่พอเราต้องมาซ้ำแน่นอนครับผมโอเคไปกัน และตรงนี้นะครับก็คือลานกางเต็นท์นะครับที่เวลาคนที่เขามาเที่ยวปางอุ๋งกันเนาะเขาก็จะมากางเต็นท์ตรงนี้เนาะกับบรรยากาศวิวต้นสนเลย ซึ่งอยู่ใกล้ริมน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวชมบรรยากาศกันดีกว่าคือแบบมันสวยมากเลยครับเหมือนอยู่ต่างประเทศจริงๆอ่ะดูดิมันดีงามสุดๆเลยครับโอเค เดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปกันดีกว่าเนาะ นี่ครับเป็นเต็นท์ของอุทยานอันนี้ก็คือมาสามารถมาติดต่อที่อุทยานได้เลยเนาะนี่